ฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มารับรถใหม่อีกแล้วนะครับปีที่แล้วก็เพิ่งออกเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า ไปวันนี้นะครับเราก็จะมาออกรถใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเรารู้ใจตัวเองแล้วครับว่าเราชอบรถสไตล์ไหนนะซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะวันรับรถใหม่ใครๆก็ตื่นเต้นกันทั้งนั้นแหละฮะเดี๋ยวเราไปร่วมลุ้นกันนะครับว่าเราจะเอารถรุ่นอะไรนะแต่บอกเลยว่ากว่าจะได้เนี่ยหาอยู่นานมากพลิกแผ่นดินหาเลยก็ว่าได้นะ
เราพลิกแผ่นดินหารถคันนี้นะในกรุงเทพแทบไม่มีเลยซึ่งเรามาเจอที่ร้านนี้ซึ่งได้จองไปเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปได้รถรุ่นอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายคนใหม่อ่ะชื่อน้องอะไร
ไม่รู้ยังไม่ตั้ง
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปตั้งชื่อข้างในกัน
ได้
โอ้ รถมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ปีที่แล้วก็เพิ่งออกนะ
อืม
นั่นแหละครับรถใหม่อีกแล้วเหรอปีที่แล้วก็เพิ่งออกนะครับรถคันนี้ต้องพลิกแผ่นดินหาจริงๆนะเมื่อกี้ก็มีน้องมานะครับเป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่นะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านโมโตเวิร์กสาขาลาดพร้าว สี่สิบสี่ นะครับคือเดินทางมาง่ายมากๆเลยแต่ว่าก่อนจะหารถเนี่ยหาไม่ได้เลยแล้วรุ่นนี้เป็นรถที่หายากมากๆทุกคนผมเนี่ยหาอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับส่วนใหญ่มันอยู่ตามต่างจังหวัดหมดเลยนะเพราะคนไม่ค่อยเล่นกันนะแต่ว่าผมเนี่ยชอบมากๆเลยไม่อยากจะเฉลยตอนนี้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่ารถคันนี้จะเป็นรถรุ่นอะไรนะและเหมาะสมสำหรับผมหรือเปล่านะครับ เซ็นเอกสารอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะก่อนที่เราจะไปรับรถนะนี่ก็เป็นหน้าตาของกุญแจของเขานะนี่ก็เป็นกุญแจปกติครับมาสองดอกนะแต่ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่สูงมากๆเลยแล้วก็ผมโชคดีมากที่ตัดสินใจจองนะเพราะตั้งแต่หลังจากที่ผมจองเนี่ยมีคนเข้ามาจองอีกเยอะแต่ว่ารถมันเหลือคันเดียวจริงๆครับและนี่ก็ลูกชายคนใหม่ของเราคือเจ้า CRF300rally นั่นเองนะครับที่จะพาเราไปเที่ยวในอนาคตนะเป็นไงสีแดงเบาะแดงสะใจไปเลยครับแต่แน่นอนว่าสภาพอย่างนี้จะอยู่ได้ไม่นานครับเพราะผมต้องเอาไปปรับแต่งอีกเยอะนะเป็นไงลูกชายคนใหม่หล่อไหมหล่อไม่พอสูงมากเลยนะครับเป็นรถที่สูงที่สุดเท่าที่ผมขี่มาแล้วนะนี่ก็เป็นบรรยากาศการ set up รถ
นี่ก็พี่เขาสอนวิธีใช้รถนะคะ ว่า แนะนำการใช้เบื้องต้นเนาะ ไงบ้าง
ตื่นเต้า
ชอบไหม
ชอบมาก มันเฟี้ยวมันไม่เหมือนใครอ่ะ
ชื่ออะไร
น้องอีก๋อย
<laughs> ใช่เหรอ
มันมันต้องอีก๋อย มันเป็นภาษาภาษาอีสานนะอีก๋อย
อืมไม่รู้
คนผมดูใน YouTube หรือเปล่า
นี่ครับผมจำได้ครับ
<laughs>
เนี่ยครับที่ครับไอ้ได้ป่ะ
ซี ที
เออซีทีซีทีซีทีร้อยยี่ห้า
<laughs> พี่เขาจำได้แล้วนะคะมาจาก
ไปผ่าตัดมาไม่นานเลย
เหรอเป็นไรอ่ะ
ค่ะ
ไปไปผ่าตัดผ่าตัด
โอ้ผ่าตัดเหรอ
ผ่าตัดเพชรบูรณ์
อ๋อ
<laughs>
สนุกจำผลได้อีกแล้วนะโอ้ดีใจจังเลย
อ่า ค่ะ พี่ช่างจำได้ เอฟซี
เออ
แจกสติกเกอร์
ติดตามกันอยู่
<laughs>
ตามกันอยู่
เขียนว่า no plan ขึ้นเลย
ค่ะ โนแพลน ไบค์เกอร์ ค่ะ
นั่นแหละครับมารับรถก็ไม่วายเจอ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับ พี ที Set Up ให้ผมนะติดตามผมอยู่นะผมดีใจมากๆเลยนะครับที่การทำคลิปของเรามีคนดูมีคนติดตามนะถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆของผมนะในการทำคลิปเลยก็ว่าได้นะเจอกันทักทายกันก็อยากให้ทุกคนแบบถ้ารู้จักผมก็อยากให้ทักกันนะ
ได้ เอฟ ซี มาเซ็ตรถให้นะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> ดูคลิปทุกวันโหดีใจจังเลยนะ
พี่บอกว่าดูคลิปทุกวันเลยใช่ไหม
ไปที่ไหนมีคนจำได้นี่มันเป็นอะไรที่แบบผมดีใจนะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้เราแบบเออดีใจนะเดี๋ยวเปิดกัน แปะเข้าไป
เกอร์เหรอ
เออจะบนก็
ได้เหรอ
เออติดเลยดิ
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวปีมาก่อนโอเค อ่ะเลิกงามยามดีครับเดี๋ยวเราจะแปะ สติ๊กเกอร์ เพจไปเลยนะนี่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 
ใช่
ตรงไหนดีอะตรงกลางเลยไหม
ตัวต้องลอกไอ้นี่ออกก่อนค่ะ ชิวออกก่อน
อ่ะ
ข้างบนเหรอหรือข้างล่าง
ตรงนี้ดิ
อ๋อ มันบังคำว่า Honda เปล่า
ไม่เป็นไรนี่ข้างล่างเลย ติดเบี้ยเข้าไปติดใหม่นะ ขอให้พาเราเที่ยวไปทั่ว ทั่วโลก
<laughs> แล้วก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ
ใช่ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยของเจ้าอีก๋อย <laughs> อีก๋อยอ่ะ
โอเค ไป ชื่อว่าอีก๋อยจริงอะ ทำไมถึงชื่อว่าอีก๋อย
มันหน้าเหมือนนกอีก๋อย
ลองไป search ดูนะคะนกอีก๋อยนะคะ
ไป <laughs> search ดูนะเดี๋ยวขึ้นให้ดู โอเค
อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะ ที่สูงอ่ะ
บอกไหม
โอ้ขี่ได้
อย่า
นะเพราะโช้คมันยุบ
<laughs> เป็นไงชอบไหมคะ
โอ้ตอนแรกคิดว่าจะสูงกว่านี้มากนะแต่ก็
เป็นไงคอมเมื่อกี้
คอมก็ feeling แรกก็อาจจะเหวอนิดนึงเราไม่ได้ขี่รถสูงนานมามากแล้วก่อนนี้ก็มีบ้างที่เราได้คร่อมรถสูงนะแต่ก็ feeling แรกก็คือรถมัน
แซด เก้าร้อยก็สูงอยู่นะ
ก็สูงแต่ไม่สูงเท่าวันนี้แต่ก็
อ๋อนี่สูงกว่า
จริงๆแล้วมันก็จริงๆขี่ได้ครับผมสูงแค่ร้อยหกสิบแปดคนสูงร้อยสักร้อยหกห้าถึงร้อยเจ็ดสิบห้าผมว่าขี่ได้สบายเลย นะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปขี่ก่อนนะยังไม่ได้ขี่เลยแค่คล่อมนะฮะ
ไปโหลด เอา ต้องเอาไปโหลดไหม
แต่ว่าน้ำหนักรถเบาเบามากเออเบามากเพราะงั้นมันก็จะควบคุมง่ายนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายอีกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าอีก๋อยนะครับชื่อแปลกไหมทุกคนลองไป search นกอีก๋อยดูนะหน้าตามันอย่างนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วดูดิแล้วดูดิส่วนทรงของมันนะมันสูงมันเพรียวมันบอกไม่ถูกนะแต่มันเป็นรถที่ไว้สำหรับเดินทางแบบ adventure โดยเฉพาะเลยนะวิ่งได้ทั้ง on-road และ off-road นะครับผมตื่นเต้นมากเลยที่ผมจะได้แต่งเจ้า CRF300 Rally นะอยากให้ทุกคนมารอชมกันนะว่าผมจะแต่งไปในทิศทางไหนนะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่น้องก็ขอถ่ายคลิปโปรโมทให้กับร้าน Motorwork ลาดพร้าว สี่สิบสี่ นะตำแหน่งของร้านก็หาง่ายมากเลยครับแค่ search คำว่า Motorwork สาขาลาดพร้าว สี่สิบสี่ ทุกคนก็จะเจอเลยครับ
ที่ติดตามครับขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โชคดีนะพี่ครับ
ค่ะ แต่อย่าเพิ่งออกตัวนะ
เดี๋ยวนะ
อ้าย
ลืมว่ารถมีคลัตช์นี่ว่ะ
<laughs> เอาไงได้ไหม
ไป เกียร์หนึ่งมันตบลงลืม
แล้วขาเขาต้องไปทำไอ้นี่ใหม่นะเนี่ย
ต้องไปยื่นถอยมาไม่งั้นมันจะติดขัด
ค่ะติดติดติด
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศการรับรถเจ้า CRF300 Rally หรือว่าเจ้าอีก๋อยนะฝากเจ้าอีก๋อยนะไว้ในดวงใจด้วยนะครับรถคันนี้จะเป็นคันที่เราใช้ในการท่องเที่ยวทั่วเลยนะเราอาจจะมีทริปต่างประเทศไปยังลาวไปยังมาเลเซียไปยังเวียดนามไปอย่างต่างแดนนะจะใช้คันนี้เป็นหลักครับในการผจญภัยของเราในอนาคตนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมเสมอมานะทำให้ผมมีวันนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ NoPlan Biker ในอนาคตนะสวัสดีไม่มีอะไรมากแล้วครับฝากติดตามว่าคลิปหน้าเราจะแต่งรถสไตล์ไหนนะและเราจะมี plan ไปเที่ยวที่ไหนอีกมี plan ไม่ได้สิเรา NoPlan Biker ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมครับสวัสดีครับ
บาย